เคยอายเลยนะที่เราได้ใส่เสื้อตัวเนี้ยทุกครั้งพอเราได้ใส่เสื้อตัวนี้ออกมาจากบ้านทำงานเรารู้สึกมีพลังเรามาเจองานเยอะๆที่ร้านเราก็รู้สึกมีความสุข
ค่ะ
แต่พอเราได้ถอดชุดนี้เรารู้สึกเฮ้ยมันเหมือนลุกแต่เป็นลุงคนหนึ่งเลยนะ เขามองคลิปพี่หนึ่งแล้ว เขามีแรงบันดาลใจอยากจะไปทำงานต่ออยากจะตื่นไปตอนเช้าทุกวันเฮ้ยเราก็รู้สึกมันใจเรามันฟูขึ้นนะเนาะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราทำคลิปเล็กๆแค่นี้แต่ทำไมมันส่งต่อพลังไปถึงน้องๆได้ถ้าทุกคน ได้ดูคลิปเราแล้วมีกำลังใจทำงานเราก็รู้สึกมีความสุขเหมือนเราก้าวไปด้วยกันให้โตไปด้วยกัน
ออทอล์กวันนี้นะคะ เราอยู่กับพนักงานเซเว่นค่ะ นักสร้างพลังบวกนะคะ ส่งต่อเรื่องราวดีๆนะคะ ผ่าน TikTok ค่ะ เชื่อว่าถ้าทุกคนพิมพ์คำว่าพนักงานเซเว่นนะคะบน TikTok 10 คลิปแรกนะคะ บอกเลยว่าเจอคลิปพี่หนึ่งคนนี้แน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะพี่หนึ่งแนะนำตัวนิดนึงค่ะพี่หนึ่งค่ะ
สวัสดีครับผมก็จิรกิจ วงศ์สันติสุขนะ ตำแหน่งผู้ช่วย
ตอนนี้พี่หนึ่งทำร้านเซเว่นสาขาไหนอยู่คะ
ซิตี้พาร์ค.2ครับ
พี่หนึ่งคะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าทำไมพี่หนึ่งถึงเลือกมาทำงานที่เซเว่น
มันเป็นงานที่แบบท้าทายเป็นงานบริการที่แบบเอ๊ะมันมีอะไรที่มันน่าค้นหาแล้วได้เจอได้พบปะผู้คนได้พูดคุย อะไรประมาณเนี้ย
แล้วตอนมาทำครั้งแรกเริ่มทำงานอะไรก่อนในร้านเซเว่นตำแหน่งแรก
ส่ง Delivery มาช่วงโควิดตอนที่เซเว่นเรากำลังเปิด Delivery ใหม่ๆ
ย้อนนิดนึงก่อนมาทำงานเซเว่นทำอะไรอยู่คะ
วิ่งจัดส่งพัสดุของบริษัทหนึ่ง
ค่ะแล้วก็ตัดสินใจมาทำเซเว่นเพราะด้วย เหตุผล
มันมีความท้าทายเพราะว่าเรามีความถนัดด้านการขับรถอยู่แล้วขับมอเตอร์ไซค์
ก็คือเป็นงานถนัดเราอยู่แล้วพอเห็นว่าเซเว่นเปิด
ใช่
Delivery ก็เลยเข้ามาชาร์จเลย
เป็นทางของเราเราต้องเอาต้องลอง
เป็นไงบ้างคะสำหรับงาน Delivery
ท้าทายมากเพราะว่ามันมีทั้งแอปเขียวแอปส้มอะไรพวกเนี้ย
เออ
แล้วของเราเพิ่งจะลงตลาดใหม่ๆตอนนั้นอ่ะพอเราได้เข้ามาสัมผัสงานเซเว่นมันเป็นงานแรกที่เราท้าทายว่าเราจะทำไงให้ลูกค้าเราประทับใจ
เออ ค่ะ
เราจะดึงลูกค้ามายังไง
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นร้านแต่ละร้านที่ติดกันแล้วก็แต่ละแอป เราก็มาใช้การบริการด้วยความรวดเร็วให้ลูกค้าประทับใจ
ออเดอร์แรกของ Delivery จำได้ไหมคะ
งงมากเรามีความที่แบบเฮ้ยทำยังไงถึงรู้จักสินค้าในร้านได้ทุกตัวเพราะเรามีความแปลกใจมากน้องก็สามารถเปิดออเดอร์ปุ๊บแล้วก็ไล่ไล่ไล่ดู จัดส่งอะไรเราก็มีความตั้งใจว่าเราจะพยายามทำให้น้องแบบน้องให้ได้
นี่คือความตั้งใจแรก
จน แต่ด้วยความที่เราชอบเรียนรู้
ค่ะ
เราก็อยากทำนั่นทำนี่ไปเรื่อยๆ มันก็เลยเหมือนกับมันค่อยๆความรู้มันก็ค่อยๆไหลๆเข้ามาอยู่ในตัวเรา
สะสม
วิ่งเดลิอยู่ประมาณปีกว่าจนเขาได้ปรับเราเข้ามาอยู่เป็นพนักงานอันนี้อยากบอกทุกคนว่าถ้าอยากสำเร็จอ่ะอันนี้สิ่งแรกที่ต้องติดตัวต้องมีคือต้องใฝ่รู้ก่อน
ค่ะ
ต้องพยายามทำทุกวันเราอย่าคิดว่าเราทำเยอะแล้วมันจะเหนื่อย แต่ให้คิดเสมอว่าถ้าเราทำยิ่งทำเยอะทักษะในการทำต่างๆมันจะมาอยู่ในตัวเราจนทุกวันเนี่ย เวลาลูกค้าเดินมาถามสินค้าของเรา เขาอยากหาตัวนี้ ปิ้งแรกเราก็จะรู้เลยว่ามันอยู่ประมาณจุดไหนโซนไหนแล้วก็พาลูกค้าไปได้มันก็เลยความรู้สึก มันอยากทำมันอยาก มอบความสุขให้กับลูกค้าทุกวัน
ก็คือจริงๆอ่ะพยายามเรียนรู้มาตลอดทั้ง 5 ปีเนี่ยแต่จริงๆเพิ่งได้ตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการเนี่ยเร็วๆนี้เอง
ใช่ใช่ อย่างเป็นทางการแต่ว่าคือจริงๆเราไม่ได้มองเรื่องตัวไหนเรามีความสุขกับการทำเฮ้ยวันนี้เราสั่งของได้ วันนี้เรารับสินค้าได้เราจัด delivery ได้เร็ว เราสามารถเปิดแล้วเรารู้กลุ่มสินค้าอยู่ไหนเราก็จัดได้ตาม แพลตฟอร์มเขาตามขั้นตอนเขาเราก็รู้สึก อะไรแล้วแต่ที่มันมีก้าวแรกอ่ะ พี่หนึ่งเชื่อว่ามันต้องขรุขระหมดอ่ะ แต่ถ้าเราไม่เริ่มก้าวแรกมันก็จะไม่มีก้าวสองก้าวสามก้าวสี่ ถ้าเราไม่เรียนรู้ในการที่จะทำผิดเราก็จะไม่รู้ว่าทำยังไงให้มันถูก
บอกให้ปัดฟังเกิดได้ไหมคะหรือบอกให้เพื่อนๆพนักงานเซเว่นได้ฟังหน่อยได้ไหมว่าอะไรคือเหตุผลที่พี่หนึ่งรู้สึกว่าอยู่กับเซเว่นแล้วมีความสุข
มันมีเรื่องแปลกๆให้เราเซอร์ไพรส์ทุกวัน
อะไรบ้างคะยกตัวอย่างนิดนึง
อย่างวันนี้เบรกจะเข้าเท่าไหร่
เออ
สินค้าจะเข้ามาให้เราเติมเท่าไหร่ แล้วก็จะมีลุ้นว่าน้องๆจะลาไหมเราจะบริการลูกค้าให้ประทับใจได้ยังไงในช่วงเวลาเที่ยงๆ
อืม
เวลาลูกค้ามาต่อคิวเข้าแถวในการคิดเงินรอสินค้าเวฟ เราจะทำยังไงให้มันไวขึ้น จากเมื่อวานสมมติเมื่อวานเราเฮ้ยไม่ได้มันยังช้าอยู่
ค่ะ
วันนี้เราก็คิดว่าเฮ้ยเดี๋ยววันนี้เราจะขยับยังไงให้มันได้เร็วขึ้น
เล่าเหตุการณ์ในฐานะที่ตอนนี้เราเป็นผู้ช่วยผู้จัดการร้านแล้วแบบมีน้องๆแบบเคยทำเซอร์ไพรส์อะไรให้พี่หนึ่งแบบว่าโอ้
มีเลยน้ำยาล้างจาน
ทำไมคะ
มันเป็นแพ็คคู่
อ่า
แต่ว่าน้องไปแกะเป็นเดี่ยว
<laughs> ก็มี
อันนี้เรา เป็น เรียกว่าเราเป็นหัวหน้างานของน้องนะเราก็ต้อง เพื่อไม่ให้น้องเสียกำลังใจเราก็ต้องรับ
รับผิดชอบไป
ตรงนั้นไปแล้วก็บอกน้องว่าคราวหน้าอันนี้มันไม่ได้ขายเดี่ยวนะ บ้านพี่น้ำยาล้างจานเยอะเยอะแล้ว
อ่าโอเค ก็มีอันนี้ก็คือวิธีการสื่อสารแล้วก็
ใช่
สอนงานน้องพี่หนึ่งคะนอกจากส่งต่อความสุขในร้านแล้วอะมันยังส่งต่อความสุขออกไปข้างนอกอย่างไรบ้างคะ
อย่างกรณีร้านของพี่หนึ่งจะมีคุณตาอยู่คนหนึ่งที่แบบเวลาเดินเข้ามาก็จะถามมาตาแว่น
อ่า
ช่วยหาสินค้าให้คุณตาหน่อยเขาก็จะมี
ค่ะ
โพยมา มีอยู่วันหนึ่งอ่ะพี่หนึ่งก็จัดสินค้าให้คุณตาได้เสร็จคุณตากล่าวขอบคุณแค่นี้เราก็ใจฟูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราได้ส่งมอบความสุขให้กับคุณตา
ค่ะ
แต่ที่ประทับใจคือ short note ที่คุณยายเขียนมาเนี่ย
มีหมายความว่าเขาเขียนโน้ต
ขอบคุณคน คุณยายเขียนโน้ตมาฝากคุณตาใช่
แล้วฝากถึงพี่หนึ่ง
ฝากขอบคุณคนจัดด้วยนะแค่นี้เราก็เลย มันเป็นความน่ารักของตายายคนนี้ อยากให้มีความสุขกับการทำงาน ให้เรานึกถึงถ้าเรามองเห็นภาพเลยเนี่ย เวลาเราหว่านต้นข้าวเมล็ดข้าว มันจะไม่เห็นผลในสิ่งที่เราทำวันนั้น มันจะต้องรอเวลาแต่ถ้าข้าวนี่ก็ประมาณ3 เดือน4 เดือน5 เดือนมันเหมือนการทำงานของเราถ้าเราทำวันนี้เรารู้สึกเหนื่อย
ค่ะ
แต่สิ่งที่มันจะตอบแทนเราในอนาคตมันจะเป็นด้วยหน้าที่การงานและค่าตอบแทนอย่างที่พี่หนึ่งเคยถ่ายทอดลงไปในคลิปมันจะไม่เห็นผลในวันนี้ถ้าเราอยากได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นเราก็ต้องเพิ่ม skill ในตัวเรา ต้องพยายามเรียนรู้งานขึ้นทุกวันทุกวัน แล้วเดี๋ยวมันจะมาเอง แค่นั้นอ่ะ คือเวลาพี่หนึ่งบอกน้องๆก็จะบอกว่า เราต้องไม่หยุดการเรียนรู้นะเหมือนกับองค์กรเราก็พยายามพัฒนาตามโลกอ่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราหยุดพัฒนาตัวเองเราก็จะถูกโลกกลืนหายไป ก็จะบอกน้องทุกคนนะเฮ้ยเราพยายามเรียนรู้กันนะ เพื่อวันหนึ่งเราจะได้ทันโลกมันเปลี่ยนแปลงไปทุกวันก็ยกตัวอย่างให้น้องฟังแบบเนี้ย
เห็นว่าความสุขของพี่หนึ่งคือมันเยอะมากๆเลยอะจน ไปตั้งช่อง TikTok จุดเริ่มต้นของช่อง TikTok พี่หนึ่งเกิดจากอะไรคะเขาบอกว่ามีผู้ติดตามเยอะมากเลย
ก็แรกๆเราก็เล่น TikTok เข้ามาใหม่ๆเนาะ เซเว่นเรามีการรณรงค์ลดโลกร้อนใช่ไหมแล้วเขาก็ต้องการให้ทุกคนลดการใช้ถุง หลังจากนั้นก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้พี่หนึ่งเริ่มอยากทำคลิป
เพื่อตอบข้อสงสัย
ใช่ก็ค่อยๆตอบแล้วก็ อย่างเรื่องแนะนำอาหารในเซเว่น
ค่ะ
ถ้าเราพูดถึงในมุมของลูกค้า อย่างสินค้าบางตัวเฮ้ยเราไม่รู้ข้างในมันมีอะไรมันคุณภาพเป็นแบบไหนรูปร่างหน้าตาเป็นไงเราก็แค่อยากจะสื่อบอกทุกคนบอกลูกค้าบอกคนที่ชมของเราเนาะ ว่าไอ้สินค้าตัวนี้หน้าตาเป็นแบบนี้ รสชาติแบบนี้ราคาประมาณนี้ แล้วพอได้รับการตอบรับเราก็รู้สึกว่าอ๋อเราก็เป็นช่องทางที่สามารถสื่อบอกทุกๆคนได้
อืม อยากรู้จังเลยการที่พี่หนึ่งทำคลิปแต่ละคลิปเนี่ยกว่าจะแบบตัดออกมาหนึ่งชิ้นอะพี่หนึ่งทำอย่างไรบ้างมี การเตรียมตัวยังไงหรือว่าคิดคอนเทนต์ยังไงอะไรเงี้ยเออ
อย่างถ้าเป็นสินค้า เราก็จะเน้นแบบของใหม่ ของใหม่ถ้าเกิดว่ามันมาลงทุกคนพี่หนึ่งคิดว่า ต้องอยากลองของใหม่ อยากชิมแต่ยังไม่กล้าตัดสินใจว่ามันเป็นประมาณไหน เราก็จะเป็นคนหนึ่งที่แบบ
ลองก่อนเลย
ลองก่อนอยากจะลองให้
แล้วก็รีวิวเลย
ใช่รีวิวแต่ทีนี้รีวิวมันมีความว้าวอยู่อย่างว่าเฮ้ยเราต้องคิดธีมนะเราจะพูดประมาณไหน มันเคยมีอยู่อย่างสินค้าตัวหนึ่ง ต้องทำอยู่2 ครั้งก็ต้องซื้อสินค้า2 รอบ
แปลว่าถ่ายสองรอบ
2 รอบ
สินค้าสองชิ้นสอง
เราก็ต้องซื้อ ในสินค้าตัวเดียวแต่ต้องซื้อทั้งหมด2 ครั้งเพื่อที่จะมารีวิวให้ทุกคนได้ มันเป็นหน้าตาแบบนี้รสชาติแบบนี้
อ่าโอ้ไม่ธรรมดาเลย นี่เป็น influ ได้เลยนะคะไม่ใช่แบบพนักงานเซเว่นอย่างเดียวแล้วโอเคค่ะพี่หนึ่งช่วยแชร์นิดนึงว่าแต่ละคลิปที่ออกมาหรือในช่องของพี่หนึ่งค่ะส่วนใหญ่จะเป็นคลิปแนวไหนบ้างคะที่ทำ
ก็มีแนวทำงานในร้าน พอมีแล้วก็แนวเกี่ยวกับของกินในร้านซะเป็นหลักส่วนเรื่องแนวทำงาน มันจะมีบางคลิปที่เราถ่ายทอดมาเพราะว่าพี่หนึ่งคิดว่างานในร้านอ่ะน้องๆที่เข้ามาใหม่แต่ละคนอ่ะเขาจะไม่ทราบงานหมดหรอก แล้วก็งานของร้านเราอ่ะ บางทีเราต้องบริการลูกค้า เราจะมานั่งสอนหมดมันก็ไม่มีเวลาเนาะบางทีเจตนาคือถ้าน้องๆได้มองผ่านคลิปได้ดูผ่านคลิป อย่างแกะถุงน้ำตาลกระสอบน้ำตาลอะไรเงี้ยบางทีมันก็ไม่รู้เนาะว่าเราต้องแกะตัดประมาณนี้แล้วดึงมันถึงจะออก
เออ
การพับผ้าหน้าร้านใช่ไหมเวลาฝนตกพับวางยังไงให้ลูกค้าเดินแล้วเตะได้น้อยที่สุด
เออ
ประมาณเนี้ยการปูผ้านี่ก็ได้รับคอมเมนต์มาหลายคนเลยว่าเฮ้ย รู้สึกเขามองคลิปพี่หนึ่งแล้ว เขามีแรงบันดาลใจอยากจะไปทำงานต่ออยากจะตื่นไปตอนเช้าทุกวันเฮ้ยเราก็รู้สึกมันใจเรามันฟูขึ้นนะเนาะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราทำคลิปเล็กๆแค่เนี้ยแต่ทำไมมันส่งต่อพลังไปถึงน้องๆได้
อืม
เราก็เลยอยากทำทุกวันก็มีบ้างที่บางทีเราท้อแต่ส่วนใหญ่มัน พอเราได้อ่านคอมเมนต์ดีๆเราก็เราอยากทำนะ ถ้าทุกคน ได้ดูคลิปเราแล้วมีกำลังใจทำงานเราก็รู้สึกมีความสุข เหมือนเราก้าวไปด้วยกันให้โตไปด้วยกัน
แล้วอย่างเงี้ยค่ะเวลาพี่หนึ่งมีการทำคลิปไปด้วยทำงานไปด้วยพี่หนึ่งจัดสรรเวลาอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ได้เสียเรื่องเวลาทำงานเลยนะ
เออ
ขณะที่เราทำงานอะ สมองเราก็จะคิดว่าเฮ้ย อันเนี้ยเราน่าจะถ่ายทอดได้เนาะ
ค่ะ
เราก็ตั้งแล้วก็ถ่ายแล้วก็ทำงานไปด้วยแค่นั้นเอง
เออก็มันแบบถ่ายไปด้วยทำไปด้วยแชร์ไปด้วย
ใช่มันใช้เวลาถ้า TikTok เราอะมันก็จะมี15วิ
ค่ะ ค่ะ
60วิกับ10นาที เราก็เลือกแค่15วิคือมันไม่ต้องใช้เวลาอะไรเยอะ แคปชั่นนั้นคลิปนั้นก็จะประมาณนั้นให้เขาเห็นว่าเราเป็นประมาณนี้ทำแบบนี้แก้ไขปัญหาแบบนี้แค่นั้นเอง
อืมคำถามอีกหนึ่งคำถามที่อยากจะถามก็คือว่า ตั้งแต่5 ปีแล้วใช่ไหมคะที่อยู่กับเซเว่นภูมิใจอะไรในเซเว่นบ้างคะ
ภูมิใจมาก และทุกครั้งที่พี่หนึ่งทำคลิปพี่หนึ่งสังเกตดูได้พยายามจะใส่เสื้อแบรนด์ของเราเอง ไม่เคยอายเลยนะที่เราได้ใส่เสื้อตัวเนี้ย เราจะรู้สึกว่าเรามีพลัง
ค่ะ
ทุกครั้งพอเราได้ใส่เสื้อตัวนี้ออกมาจากบ้านทำงานเรารู้สึกมีพลังเรามาเจองานเยอะๆที่ร้านต้องแบกต้องยกบางทีต้องรับของเราก็รู้สึกมีความสุข
ค่ะ
แต่พอเราได้ถอดชุดนี้เรารู้สึกเฮ้ยมันเหมือนลุกจะเป็นลุงคนหนึ่งเลยนะ แปลกว่าเราก็เลยรู้สึกมีความภูมิใจ ในแบรนด์ของเรา
เออเออเออตอนเนี้ยพี่หนึ่งรู้ตัวไหมคะว่าพี่หนึ่งดังมากช่องพี่หนึ่งอะเมื่อกี้ได้เห็นได้ข่าวว่ามีแฟนคลับ FC ทักด้วย
มี
ใช่ไหมก่อนมาถึงที่นี่
ใช่
เขาทักว่าอะไรคะ
เขาบอกเขาติดตามพี่หนึ่งอยู่ ได้ดูช่อง TikTok พี่หนึ่ง ก็ดีใจเนาะ เราไม่คิดว่าเราการที่เราทำคลิปเล็กๆแบบนี้จะมีคนรู้จักเราเยอะแบบนี้
อยากบอกอะไรถึง FC บ้าง
ก็
<laughs> เผื่อเขาฟังอยู่นะคนเมื่อกี้เนี้ย
ขอบคุณที่ติดตามกัน ก็จะพยายามสร้างสรรค์คลิปดีๆเป็นแรงบันดาลใจให้ต่อไปครับ
พี่หนึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเคสที่ได้มาแชร์เรื่องราวดีๆมากๆเลยแล้วปัดเองเนาะอยู่สายสำนักงานที่เอาใจช่วยสายร้านอย่างต่อเนื่องก็รู้สึกฟังเราก็มีความสุขอ่ะก็รู้สึกว่าอยากจะขอบคุณพี่หนึ่งในวันนี้มากๆเลยนะคะที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์การทำงานอย่างมีความสุขในร้านเซเว่นให้เราฟังนี่พูดได้ง่ายๆเลยนะว่า365วันพี่หนึ่งมีความสุขกับเซเว่นไหมคะ
ใช่
ใช่ไหม ขอบคุณพี่หนึ่งมากเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
วันนี้